สำนวนจีนสี่คำวันนี้เสนอ 塞翁失马 ชายเฒ่ากับม้าหาย ชายเฒ่าคนหนึ่ง ม้าของเขาหนีเข้าป่า เพื่อนบ้านพากันปลอบว่า โชคร้ายจริงๆ แต่เขากลับยิ้ม ใครจะรู้ล่ะว่ามันอาจเป็นโชคดี ไม่นานหมาตัวนั้นกลับมาพร้อมม้าใหม่อีกตัว ทุกคนแสดงความยินดี แต่ชายเฒ่ากลับพูดว่า ใครจะรู้ว่านี่อาจเป็นโชคร้าย ไม่นาน ลูกชายเขาขี่ม้าใหม่แล้วตกจนขาหัก และเมื่อศึกใหญ่เกิดขึ้น ลูกชายจึงไม่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร บางสิ่งที่ดูเหมือนเสีย อาจแค่กำลังพาเราไปเจอสิ่งที่ดี อย่าตัดสินชีวิตจากภาพเพียงฉากเดียว เพราะเรื่องร้ายอาจเป็นบทนำของความดีที่กำลังจะมา